หยุดผมร่วงได้ผมสวยด้วยวิธีการต่อไปนี้ หนึ่ง คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สอง การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม แชมพู เซรั่ม และครีมนวด สาม การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ ข้อต่อไปเราจะมาพูดกันถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อเส้นผม ปลาแซลมอนอุดมไปด้วยโอเมก้าสาม กรดไขมัน วิตามิน บี สิบสอง ธาตุเหล็ก อุดมไปด้วยโปรตีน ช่วยบำรุงเส้นผม ให้แข็งแรง และมีสุขภาพดี นมประกอบด้วยโปรตีนสองชนิด คือเคซีนและเวย์โปรตีน ช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผม บำรุงให้เส้นผมแข็งแรง อัลมอนด์ มีธาตุเหล็ก และวิตามินอีสูง ทานพร้อมเปลือก วันละประมาณ ยี่สิบ เม็ด ทำให้เส้นผมมีขนาดใหญ่ขึ้น และยาวเร็วขึ้น ไข่เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง มีวิตามินหลายอย่าง ทั้งวิตามิน บี สิบสอง และไบโอติน ช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผม ผักใบเขียวเข้ม เป็นแหล่งที่มีวิตามิน เอ และ ซี สูง ร่างกายใช้ในการผลิตไขมันและน้ำมันจากรากขน เปรียบเสมือนไขมันจากธรรมชาติ เพื่อหล่อเลี้ยงเส้นผม นอกจากนี้ในผักใบเขียว ยังมีธาตุเหล็กและแคลเซียม หอยนางรมและเมล็ดฟักทอง มีธาตุสังกะสีในปริมาณมาก ธาตุสังกะสีมีประโยชน์ ในการช่วยบำรุงเส้นผม ให้แข็งแรงและมีสุขภาพดี ธัญพืช เช่นซีเรียล ข้าวบาเล่ ข้าวโพดลูกเดือย และงาดำ จะมีวิตามิน บี สูง ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเส้นผม มีธาตุเหล็กและสังกะสีช่วยให้เส้นผมยาวเร็วและมีขนาดใหญ่ขึ้น ข้อต่อไป เราจะมาพูดกันถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่ปลอดภัย คุณเลือกใช้แชมพูที่มีสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีสารกันบูด ไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน และไม่มีแอลกอฮอล์ สมุนไพรควรปลูกแบบปลอดสารพิษ และควรเลือกใช้แชมพูเป็นสูตรอ่อนโยนและมีฟองน้อย ข้อต่อไปเราจะมาพูดกันถึงอีกข้อที่สำคัญมากคือการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ การอดนอนหรือนอนน้อยเป็นการเร่งให้ผมร่วงได้มากขึ้น ทำให้เซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์ทั่วร่างกายและบริเวณหนังศีรษะทำงานได้ลดลง และส่งผลให้การผลิตเซลล์ใหม่เพื่อชดเชยการงอกใหม่ของเส้นผมลดลง ทำให้ผมหลุดร่วงได้มากขึ้น เมื่อปฏิบัติได้ครบทั้งสามข้อที่กล่าวมาแล้วนี้ คุณก็จะได้ผมสวยไม่หลุดร่วงง่าย ให้ต้องกังวลใจอีกต่อไป และผมสวยก็จะอยู่กับคุณไปอีกนาน จบวิดีโอประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ